ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาแกะกล่องขนมกัน ดูซิว่าจะเป็นขนมอะไร จะแกะกล่องขนมตรงนี้ ตรงจุดนี้จะมีสกอตเทปติดเอาไว้ แกะลอกสกอตเทปออกมา สกอตเทปที่เขาติดมามีถึงสองจุด ทำไมนะหรอ เอาละครับ จะมาเปิดกล่องพร้อมๆกัน กล่องไฮโซมาก สรุปมีคุกกี้อยู่สองห่อ ขนมคุกกี้ ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ